อ๋อสวัสดีครับหลังจากเรา ออกมาจากในสวนแล้วครับนี่ครับปาล์มก็จะสูงๆนิดนึงนะ เดี๋ยวไปชมความรู้สึกเมื่อเราขับขี่นะครับบนถนน ไปดูซิว่าความรู้สึกในการขับขี่จะเป็นยังไงนะ นี่ครับแหนบยุบกันเลยทีเดียวเชียว เกือบมุดซุ้มเลยนะสามตันนะครับเนี่ยปาล์มค่อนข้างเยอะ แล้วก็เชิญชวนเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถกันแล้วนะครับ ครับ ก็ FORD RANGER บรรทุกสามตันนะ สามตันกว่าได้แหละ ไปชมความรู้สึกเมื่อเราขับขี่กันนะครับ ก็ไปได้นะครับ ก็เคยทำคลิปไปอีกแล้วนะครับตอนบรรทุกปุ๋ยนะครับ บรรทุกปุ๋ยนี่สามตันห้าสิบกิโล ไอ้นี่ก็ประมาณสามตันกว่านะ ผมว่าสามตันหนึ่งร้อยกิโลได้แหละ <laughs> เพราะมันค่อนข้างสูง ขึ้นจากรั้วพอสมควรเลยนะครับ คนดับดับให้สูงมากเลย แต่เราจะไม่เอาสูงมากนะเพราะว่ามันอันตราย ก็เอาอยู่ครับยังเอาอยู่ ครับก็นี่ครับ อยู่ในรถนะ จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ
แปลว่าวันหมูตรงหัว
ก็แดดจ้าเลยนี่ก็บ่ายสองนะ สิบสี่นาฬิกานะครับ ร้อนๆกันเลยช่วงนี้อากาศก็ร้อนมาก ตอนนี้ครับก็บรรทุก สามตันกว่า เด้งดึงนิดนึง ถนนไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ครับเป็นถนน ลาดยางมาต่อยนะ ก็ความรู้สึกในการขับขี่นะครับเมื่อบรรทุกสามตันก็ใช้ได้ครับนิ่งดี อาจจะมีโยก โยกโยกเยกนะซ้ายขวานิดนึง ก็โช้คเดิมได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็โดยรวมก็จะโอเค ยังนิ่งอยู่นะครับความเร็วก็ ประมาณ หกสิบกว่าแล้วตอนนี้ เราไม่กล้าขับเร็วด้วยเพราะเราเขาดับปางค่อนข้างสูงนะ ก็จะมาพูดถึงออปชั่นนะบางตัวนะครับที่ควรจะมีในรถตอนเดียวนะ แต่ก็ทางบริษัทรถก็เอาไปใส่ในพวกรถท็อปๆนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ไอ้ออปชั่นบางอย่างเนี่ยมันจำเป็นนะครับอย่างเช่นเอ่อเนี่ยครับตอนนี้ผมก็นั่งบนเบาะรถนะ เบาะรถของเจ้า FORD RANGER นะครับเมื่อมันบรรทุกหนักสามตันเนี่ยท้ายก็จะห้อยนะครับแม้ว่าจะเสริมแหนบให้ท้ายสูงยังไงมันก็ยังห้อยนะบรรทุกขนาดสามตันเนี่ย มันจะโวย ทำให้คนขับ มันกดจมไปเลยนะครับก็ต้องปรับเบาะใหม่นะ ให้ดีก็ต้องมีตัวปรับเบาะนะครับ ปรับสูงต่ำของเบาะนะครับ มันก็เพิ่มราคามาไม่เท่าไหร่หรอกครับ ก็อยากให้ เขาเพิ่มมาให้นะ ไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวปรับขึ้นลงเบาะนะครับ เป็นแบบแมนนวลนะ โยกขึ้นโยกลงนะ ออปชั่นที่มันน่าจะมีในรถตอนเดียวนะ มันจำเป็นต้องใช้นะครับ เดี๋ยวไปดูออปชั่นต่อไปกันว่า สิ่งที่จะมีนะ ควรจะมีนะ ในรถตอนเดียวนะ ก็คือ ไฟนะ ระบบไฟนะ ไอตัวปรับไฟ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ มันน่าจะมีสวิตช์มาให้ในตัวรถนะครับ เพราะว่าไอ้รถบรรทุกพวกนี้รถตอนเดียวเนี่ยเขาใช้บรรทุกคนค่อนข้างจะเยอะนะ มันควรจะมีนะไอตัวปรับ ความสูงต่ำของไฟหน้ารถนะ มันปรับได้นะ มันปรับได้ที่ข้างหน้านะครับ หน้ารถหน่วเปิดกระโปรงแล้วปรับแล้วมันมันไม่ใช่เรื่องนะผมว่า ควรน่าจะมีสวิตช์ สวิตช์ที่จะมาปรับในรถนะ กรณีที่คุณบรรทุกหนักเนี่ยกลางคืนเนี่ย เห็นมาหลายคันแล้วบรรทุกหนักแล้วไฟมันเชิดขึ้นนะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟสูงนะ บางทีก็บรรทุกหนัก แล้วไฟมันเชิด ทำให้ไปแยงตาชาวบ้านเราช่องเขา นึกว่าเปิดไฟสูงใส่นะ ของผมก็เป็นนะ Ford Ranger นะ บรรทุกหนัก มันไปอยู่ในตัวท็อปๆนะ ตัวสี่ประตูตัวท็อปของเขานะ มันจะ ไม่เข้าใจจริงๆนะบริษัทเนี่ย เขาน่าจะใส่ไหมในตอนเดียวด้วยนะครับ เพิ่มตังค์ไว้ซะกี่บาทก็ว่าไปนะครับ ของที่ควรใส่ในรถ ใช้งานจริงๆไม่ใส่นะ ไปใส่รถไอ้พวกสี่ประตูเนี่ย มันไม่ได้ใช้หรอกครับ สี่ประตูใครจะไปบรรทุกหนักขนาดนั้นนะผมว่า โดยส่วนตัวก็ใช้สี่ประตูเหมือนกันนะ มันก็ไม่ค่อยได้ปรับหรอกไฟหน้าเนี่ย มันจำเป็น กับพวกรถบรรทุก รถบรรทุกหนักๆเนี่ยมันจำเป็นมากนะไอ้พวกระบบไฟเนี่ย ไม่เปิดไฟไม่เปิดไฟก็มันมองไม่เห็นทางอีก <laughs> ไม่จะเอาเปิดไฟก็กลายเป็นไฟไปแยงตาชาวบ้านชาวช่องเขานะ ก็อยากแนะนำนะให้บริษัททุกบริษัทนะติดติดติดตั้งมาให้นะ เพิ่มไม่กี่บาทต้องเพิ่มไปตาเพิ่มตังค์ <laughs> เพิ่มไปเลยนะ มันสักจะสักกี่บาทกันเชียวมันต้องมาติดแยกนะติดแยกร้านตามร้านข้างนอกมันไม่ใช่เรื่องนะ <laughs> เออ แปลกๆนะบริษัทรถนะ และออปชั่นบริษัทรถนี่ก็ <laughs> เละเทะมากเลยครับมัน <laughs> อย่าพูดถึงเลย ไปเทียบตัวสเปคนอกๆส่งออกนี่ได้ออปชั่นดีๆทั้งนั้นเลยแม้ว่าจะเป็นตอนเดียวนะรถบรรทุกนะ โอ้ยเซ็ง แหมพูดถึง Ford Ranger บรรทุกสามตันไปออกทะเลไปไกลเลยนะครับ ก็อยากฝากนะ ตัวปรับสูงต่ำไฟนะถ้ามีก็จะดีมากเลยมีมาให้ทุกรุ่นเลยก็ดีครับ ถ้าปรับสูงต่ำของเบาะ มีมาให้ทุกรุ่นก็ถือว่าเป็นงานดี แม่เจ้าเอาไปใส่ในตัวท็อปหมดเลยนะครับ ก็ส่วนมากก็คนขับรถตัวท็อปมันก็จอดซะส่วนมากนะซื้อมาจอดนะบางคน บางคนก็ขับ แต่ไม่ได้บรรทุกหรอก โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ครับ Ford Ranger บรรทุกหนัก สามตัน ก็เอาอยู่ครับ Ford Ranger สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กัน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม